ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ระบอบทักษิณรีเทิร์น สูตรตั้งรัฐบาลปลิวว่อนราวกับสูตรก๋วยเตี๋ยว เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะมหกรรมแย่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรมันจบไปแล้วนะสิครับ พรรคอันดับสองเขาเริ่มตั้งรัฐบาลกันแล้ว ที่จริงก็ปล่อยม้าออกมาจากซองตั้งแต่ลุงป้อมกลับมาจากดูแมวที่ลอนดอนนั่นแหละครับ 3-4 วันนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงเริ่มเร็วขึ้น และต้นเดือนหน้าจะยิ่งเร็วขึ้นจนพรรคก้าวไกลอาจปรับตัวไม่ทัน มีความพยายามที่น่าเห็นใจจากพรรคก้าวไกลที่จะกอบกู้สถานการณ์กลับ หลังผิดพลาดเพราะไปเสนอชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเป็นประธานสภาผู้แทน ใช่ครับ มันคือการตอบโต้พรรคเพื่อไทยแบบทันควัน หลังพรรคเพื่อไทยยืนกรานเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนต้องเป็นของพรรคลำดับสองเป็นไปตามสูตร 14+1 ที่จริง วิเคราะห์กันมาเป็นเดือนแล้วว่าในวันที่พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคนของพรรคตัวเองชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนวันนั้นคือจุดจบของการตั้งรัฐบาล8พรรค คือวันที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์เลิกฝันถึงเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และมันก็มาถึงแล้ว ท่าทีหันรีหันขวางของพรรคก้าวไกลที่ขอเลื่อนประชุม8พรรคไม่มีกำหนดแล้วไปจบที่นัดคุยวันที่2กรกฎาคมก่อนเปิดสภา1วันเห็นได้ชัดว่านี่คือมือใหม่ทางการเมือง อ่อนหัดไร้ประสบการณ์ ตามเหลี่ยมพรรคเพื่อไทยไม่ทันอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้น หลังจากนี้คนคุมเกมตั้งรัฐบาลไม่ใช่พรรคก้าวไกลอีกแล้วแต่เป็นพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็ไม่ต่างจากพญาแร้งครับ บินว่อนแค่รอเวลาว่าเศษเนื้อเน่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็ดิ่งลงพื้นรุมถึง การพูดคุยกันในวันที่2กรกฎาคมจึงออกได้แค่หน้าเดียว ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นของพรรคเพื่อไทย หลังจากนั้นพิธาและก้าวไกลจะไม่เหลืออะไรในมือแม้กระทั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีรางวัลปลอบใจสำหรับพิธานั่นก็คือเก้าอี้หัวหน้าฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่มีความสำคัญเช่นกัน เป็นตัวแทนของประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาล ดูเหมือนจะเขียนเรื่องนี้วนไปวนมาเป็นเดือนแล้วและคิดว่าพรรคก้าวไกลน่าจะเข้าใจสถานการณ์ตัวเองตั้งแต่เริ่มแรก แต่เปล่าเลยเพราะเย่อหยิ่งจองหองความคิดของตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่ง ด้อยค่ากระทั่งความเป็นชาติที่บรรพบุรุษสร้างร่วม800ปีแล้วกลับไปเชิดชูว่าสิ่งที่คณะราษฎรทำเมื่อปี 2475 นั่นเหนือกว่า เพราะ 14 ล้านเสียงและวาทกรรมก้าวไกลคือเสียงข้างมากได้ผลน่าพอใจ จึงเกิดความย่ามใจว่ามีประชาชนหนุนหลังแล้วการเมืองไม่มีทางพลิก อ่านการเมืองได้แค่หางอึ่งริจะเข้าสู่อำนาจคุมประเทศ ดังนั้นสำหรับพรรคก้าวไกลมันจบแล้วจริงๆไม่ต้องไปวิ่งหาใครให้ช่วยอีก หากเพื่อไทยเห็นแก่พวกพ้องจริงอาจใจดีในวันโหวตเลือกนายกนั้นจะโหวตให้พิธาเล่นตามน้ำไป เพราะรู้อยู่แล้วว่าพิธาไม่ผ่านด่านสว แต่ถ้าจะหักเลยด้วยการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินหรือชัยเกษมนิติสิริแข่งกับพิธาก็ทำได้ มีข้ออ้างฟังขึ้นด้วย ก็เพราะพรรคก้าวไกลหักก่อนด้วยการเสนอชื่อปฏิพัฒน์สันติพาดาเป็นประธานสภาผู้แทนแข่งกับพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติก็ขออวยพรให้เป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลอย่างขันแข็ง ไม่ใช่หายใจเข้าออกปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แก้ม.112 ยุให้ทำประชามติแบ่งแยกดินแดนหรือวนเวียนอยู่กับการเปลี่ยนวันชาติ ควรเรียนรู้การเป็นฝ่ายค้านจากพรรคประชาธิปัตย์ไว้เยอะๆแล้วจะมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองในวันหน้า และประโยชน์ที่ว่าจะตกเป็นของประชาชนทุกคนอย่างที่พรรคก้าวไกลต้องการมาตลอด ที่จริงมีสูตรตั้งรัฐบาลอีกสูตรและสูตรนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าฝ่ายประชาธิปไตยมีจริง 8 พรรคจับมือเหนียวแน่นไม่ว่าสวจะตีตกแคนดิเดตนายกของ8พรรคกี่ครั้งก็ยังยืนหยัดสู้กับฝ่ายที่บอกว่าเป็นเผด็จการอย่างเด็ดเดี่ยวไม่ย้ายขั้ว เพราะอีกฝั่งแม้จะตั้งรัฐบาลได้แต่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยตั้งมาก็พังทันที ยื้อเวลาไม่มีการยอมแพ้เพื่อประชาธิปไตยก็ทำได้ แต่ยากครับที่พรรคเพื่อไทยจะร่วมวงหนีเสือปะจระเข้หรือเปล่ามิทราบได้ เราจะได้รัฐบาลระบอบทักษิณกลับมาอีกรอบ อาจเรียกได้ว่ารัฐบาลไทยรักไทย EP 2 ก็ว่าได้ เพราะเมื่อพรรคเพื่อไทยเขย่ารวมกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐก็ล้วนเป็นคนเก่าคนแก่จากพรรคไทยรักไทยแทบทั้งสิ้น พรรคเพื่อไทยผ่านการเป็นรัฐบาลมาแล้วและประวัติไม่ดี คอร์รัปชันซ้ำซากนายกหนีรัฐมนตรีติดคุก อย่าลืมเด็ดขาดนะครับรัฐบาลเพื่อไทยสร้างความชิบหายเอาไว้มากมายโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวที่โกงกันตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ย้ำอีกครั้งนะครับจนถึงวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่เคยเอ่ยปากขอโทษประชาชนทั้งที่รัฐมนตรียังนอนคาอยู่ในคุก คอร์รัปชันหลักฐานปรากฏชัดเป็นคำพิพากษาของศาลจะดิ้นหนีอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองไม่ได้ และคนที่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้นควรจะพิจารณาตัวเอง คนที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลเพื่อไทยอย่างหนักที่สุดในวันนั้นคือหมอวรงค์เดชกิจวิกรม แต่วันนี้ถูกประชาชนลืมไปเสียแล้ว กระนั้นก็ตามการกลับมาของรัฐบาลเพื่อไทยต้องยอมรับว่ามาตามรัฐธรรมนูญจะไปขัดขวางเสียตั้งแต่เริ่มต้นก็ดูจะเอาใจตัวเองกันเกินไป คราวนี้พรรคเพื่อไทยควรใช้โอกาสในการแก้ตัวไม่กระทำการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเหมือนในอดีต แต่ต้องสลัดให้พ้นจากทักษิณแต่ไม่ง่าย เพราะชีบวชใหม่ถูกส่งมาคุมวัดแล้ว คงต้องเหนื่อยกันต่อ หวังว่าคงไม่หนีล้มเจ้ามาเจอโกงนะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ